สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะฮะมาฮะ ตามคำขอครับผมเกมแตกโคตรหนักครับผมจัดไปฮะ ไม่รู้นะว่าเกมไหนแตกหนักมั่งจะลอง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  นี่ไปมาจองดีกว่าปะจัดไปครับผม ตามใจตัวเองหน่อยนะ ก็รู้ว่ามาไม่มาหรอก รู้ว่าเกิดไม่เจอ จัดต้องจัดต้องจัด มา
可以看到你的牌了哦。
ห้าบาทฮะ อ่ะลองดูครับ มาบาทเลยดีกว่า เก็บบางรายสามสิบทีครับสามร้อยครับผม มาพันหนึ่งก็เวอร์แล้วโอ้โห สองร้อย มาลงมาหน่อย หน้าไก่ไปก่อน เอ้า ก็ฟรีสักว่า อะไรอ่ะ ดูดิ มาว่ะสิบบาทด้วย หนักหนักหน่อย ใช่ไหม ห้ามาหน่อย จบแล้ว โอ้ ยากเข้าอย่างนี้ยากจริง เลยเชื่อไหม ถ้าอย่างนี้จบแล้ว บาทแน่นอน โอ้โห จบแล้ว โอ้ ยากจริง กว่าจะเข้า โอ้โหก็ไม่ได้ เข้าแม่งก็ต้องเข้าจังๆแล้ววะ มา สาดเลย เอาละสาดเลย ประมาณว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับผม มาฮะ เอาดีเออ เริ่มอยู่เอา ต่อไหม อ่ะ สามได้อยู่มา หมด อ่ะ มาตอนเข้า free spin วะ อาสาต้องสาด ไป เออ เฮ้ยว่ะภาษาจีนเอาว่ะเอาว่ะ เลิกว่ะเข้า free spin ไม่ได้ไม่เข้าได้ว่ะ ภาษาจีนลงมาอีก เลิกเลยครับรออะไรอ่ะ มันแปดแล้วมันแปดแล้ว ขออีกสามทีตัดไป มันพอครับผม มาครับแตกจริงป่ะแตกเกมแตกโคตรหนักครับ เข้าฟรีไม่เข้านะ ธรรมดาแตกเยอะ นี่ฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม